สวัสดีค่ะ อ่ะ ก่อนไปช้อปปิ้ง แวะมาก่อน
บางทีไม่เคยเข้าใจเป็นอะไรอยู่ดีๆเงียบไป คล้ายว่าเธอจะงอนต้องการอะไรน่าจะบอกฉันคิดไปเองตลอดเลยงั้นช่วยจำไว้หน่อยแล้วกันคนดี ฟังฉันที่เธอคือ
ทุกอย่างของฉันในตอนนี้ ลมหายใจที่มีฉันมอบให้เธองอน
ดูแล้วเธอก็คงไม่
สวัสดีค่ะ เดี๋ยวนะขอเบาเพลงไอ้เรื่องหนึ่งลูก
จะได้หายงอน
เธอคือ
ทำตัวแบบนี้มันน่าโดนทางในเลขบัญชีจะได้โอนตัง
เฮ้
ปล่อยให้เธอไว้ใครเหงาไม่อยากให้เธอต้อง
วันที่สี่สิบเอ็ดสี่สิบเอ็ดแล้ว อยู่กวางโจวค่ะ สวัสดีทุกคนเลย
ที่ที่ไม่ค่อยหวานเหมือนคู่ใคร แต่เธอคนเดียวเท่านั้นที่ยังต้องการเป็นคู่ใจโอ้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 จริงๆแล้วฉันเองที่ทำให้เธอต้องกลายเป็นแบบนี้ รักกันภาษาอะไรแค่เวลา
คิดถึงใช่ไหมสวัสดีครูเจดี้ สวัสดีคุณบุญทิตา คุณตุ๊กตาคุณกัญญาพัฒน์
ขอโทษที่ทำให้เธอ เหงาใจ
สวัสดีบอสครูวิวิภาพรค่ะ คุณเอทีรักกี้
ฉัน
ในตอนนี้ ลมหายใจที่มีฉันก็ให้เธอไปหมดแล้ว ถ้าเธอยังไม่เลิกงอน
ดูแล้วเธอก็
ใครงอนอยู่หายโกรธกัน สวัสดีนะคะพญาพึ่ง สวัสดีคุณพัทรวรรณ สวัสดีจ้า เฮ้ สวัสดีคุณรุจิราด้วยนะคะ โค้ชปู สวัสดีค่ะ ทุกคนเลย
เธอ
ชัดสัญญาณชัดไหมลูก สัญญาณชัดไหม จะพูดเป็นภาษาจีนแล้วนะคะ สวัสดีคุณจรัญญา สวัสดีครูออนสุภาวรรณ โค้ชปูเป้
ใช่จริงเสมอไป
คุณเอ็มเจค่ะ สวัสดีครูปุ้มค่ะ
งั้น
สวัสดีโค้ชนันค่ะ มาเบิกบานกันเถอะเรา
กัน
สวัสดีครูเดียปิยชัดค่ะ คุณ
ฉันในตอนนี้
ลมหายใจที่มีฉัน
ก็ให้เธอไปหมดแล้ว
ถ้าเธอยังไม่เลิกงอน
ดูแล้วเธอก็คงไม่แคล้วต้องโดนสักที
จะได้หายงอน เดี๋ยวโดนสักทีนะคะ จะได้หายงอน สวัสดีคุณธนกร คุณพัชราพรนี่คะ ภาพชัดเสียงชัดสัญญาณชัด สวัสดีครูมิ้นด้วย
ไปหมดแล้วถ้าเธอยังไม่เลิกก่อนดูแล้วเธอก็คง
ไม่ค่ะ นี่แนะนำเลยใครมาต่างประเทศนะคะ ซิม ทู ไฟ เอ ไอ เอส นะคะ สามร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ คุณสิตาเติมไป สามร้อย บาทเองนะคะ โอ้ ชัดนะ ชัดนะ อีกทีไหมเพราะดีนะ ฮะ ปรับอารมณ์ค่ะสวัสดีนะคะสบายดีสปลาวนะคะกัมพูชานะคะกลับไปพักหนึ่งวันไปกัมพูชาต่อนะคะวันที่แปดเดือนแปดนะคะเจอกันนะคะวันที่เก้าเดือนเก้าปิดหนี้ขยี้รวยนะคะการตลาดเหนือมนุษย์ที่สุดของโลกปีละครั้งสวัสดีคุณจิรพรนินครวงศ์ด้วย หัวใจยังโดดเดี่ยวเป็นโสดคนเดียวมานานรู้ไหมอะ อยากไปใส่กับไพ่ก็ไปแต่งโตจังใดก็ได้บอกเคยแค่คำไพ่สิว่า กินตำบักหุ่งก็กินคำใหญ่ อ่ะเห็นถุงเท้าไหมลูก เอาไว้ทำอะไรแม่เอาไว้เตะนะคะปักหมา บอกเคยมีหักกับไผ่หากมันเป็นจังใดเฮาบอกเคยหูแต่พอมีเธอเข้ามาหัวใจก็ เสื้อตัวใดที่เคยใส่ก็บังบ่งามแต่งตัวก็เป็นสมงอาบน้ำโดนจนพอทางแต่งตัวงามจนมาอีดา อาบน้ำหรือยังนะคนที่อยู่ทางบ้านตอนนี้ ก็คนน่ารักใจหยุดใจไว้ยังไงก็คงไม่ได้สิ่งก็คงต้องลอง เอ่อที่กวางโจวนะคะเวลามากกว่าเราแค่ชั่วโมงเดียวฉะนั้นที่บ้านเราสิบโมงยี่สิบสามกวางโจวสิบเอ็ดโมงยี่สิบสามค่ะ
แต่ก่อนน่ะจะบอกคนรอปานนี้พุทโธพุทโธไม่ยิ่งเขาหังไปเป็นมีปองตามผู้บาดา
เบิกบานลูกจงเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานนะคะ
มีผู้สิมีสีทอถึงงามบ่ทอผู้ใดแต่หัวใจก็อ่องตอง
ถ้าได้หักกักจึงบ่หลอกบ่ลวงบ่ต้องมาห่วงเรื่องของความหัก
น้องจริงใจเด้อ
แต่พอมีและเธอเข้ามาหัวใจก็เปลี่ยนไปเสื้อตัวใดที่เคยใส่ก็บังบ่งามแต่งตัวก็เป็นสมองอาบน้ำโดนจนพอแต่งตัวงามจนมาอีด่างจำหน้าบ่ได้ วู้ ก็เลยต้อง ก็ข้างห้องใกล้มาเคาะแล้ว สิ่งก็คงต้องลองต้องบอกให้เธอเข้าใจว่าฮักเลยเมื่อตกหรือหัวใจหักอายคนเดียว ฮะ ฮะ อะไรวะนะ ครูสิตาอะไรล่างๆอะไรนะลูกเฮ้อพิมพ์ให้มันจบๆประโยคหน่อย ไม่รู้ใครจะไลฟ์ค่ะดิฉันอยากไลฟ์ดิฉันไลฟ์ค่ะ แต่ละคนมีหลายหน้าที่ทำหน้าที่เรานะคะให้ดีที่สุด ก็ไอ้นะ เสียงก็คงต้องลองต้องบอกให้เธอ เมื่อตกหรือหัวใจหักอายคนเดียว อ่ามา มา วันนี้ สี่สิบเอ็ด วันแล้วค่ะกว่าครึ่งทางแล้วค่ะที่เราเดินทางกันมาสู่นะคะเก้าสิบวันโคกจิตปรับใจสร้างผลลัพธ์ใหม่กับครูสิตานะคะหลายคนเปลี่ยนแปลงชีวิตนะคะสาบานได้ว่านี่คือการแต่งกายของครูนี่คือครูแปลกสอนแหกค่ายนะคะรับได้ดูรับไม่ได้บอกให้ไวนะคะไม่รีบ พักหนึ่งเอเคอร์ อ่ะรายงานตัวมานิดนึงคุณอยู่ประเทศไหนจังหวัดอะไรกันบ้าง โอเคนะคะวันนี้นะคะหลายคนเปลี่ยนแปลงชีวิตนะครูเห็นหลายคนที่เปลี่ยนแปลงชีวิตนะคะตอนนี้ลูกศิษย์ผู้ชายเราเยอะมากเลยนะคะแล้วก็ประสบความสำเร็จกันปังๆเฮงๆกันเยอะมากเลยนะคะวันนี้ไม่ไม่ต้องสนใจว่าครูจะแต่งตัวอะไรมันคือความสุขของครูนะคะความสุขของเรานะคะถ้าเรียนรู้กับครูแล้ว มีความสุขก็ดูนะมีความทุกข์ก็ไม่ต้องดูบล็อกกันไปไม่ได้ซีเรียสนะคะไปดูอะไรที่คุณบันเทิงเริงใจและคุณจะเปลี่ยนชีวิตได้หรือไม่นั่นชีวิตคุณนะคะแต่ดิฉันเป็นคนหนึ่งที่ ลุกขึ้นมานะคะให้บทเรียนกับทุกคนเพราะว่าเชื่อว่าทุกคนก็รอดได้แบบที่ดิฉันรอดได้เชื่อว่าทุกคนจะรุ่งเรืองได้แบบที่ดิฉันรุ่งเรืองได้เชื่อว่าทุกคนจะมีชีวิตใหม่ได้แบบที่ดิฉันมีชีวิตใหม่ได้จากคนติดลบสิบล้านเหลือเงินติดตัวยี่สิบบาทค่ะมารวยมารอดมาเจอกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดสามเดือนปลดหนี้สิบล้านห้าเดือนซื้อบ้านเงินสดค่ะหกเดือนซื้อบ้านหลังที่สองค่ะเจ็ดเดือนนำพาธุรกิจสู่ร้อยล้านค่ะสร้างลูกศิษย์นะคะประสบความสำเร็จมีเงินหลักล้านนะคะกันมากมายนะเป็นพันๆเป็นหมื่นๆคนนะคะมีทั้งคนบอกแล้วก็ไม่บอกนะคะก็แล้วแต่นะคะรวมถึงลูกศิษย์ที่สร้างรายได้กันสิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบล้านถึงร้อยล้านเยอะแยะมากมายค่ะต้องบอกแบบนี้นะคะ หลายคนที่ได้ไปสัมผัสคอร์สแคมป์สัมมนาหรือได้เรียนสดกับครูคงจะเข้าใจนะคะว่าเออ ทำไมมาเรียนกับครูสิตาแล้วเปลี่ยนชีวิตค่ะเพราะครูรู้หลักการเปลี่ยนชีวิตระดับโลกค่ะเพราะครูรู้หลักการเปลี่ยนชีวิตระดับโลกค่ะมันไม่เกี่ยวกับเปลือกค่ะ มันเกี่ยวกับตรงนี้ตรงนี้และทุกอนูเซลล์ของเรา มันไม่เกี่ยวกับเปลือกค่ะครูจะแต่งตัวอะไรของครูก็เรื่องของครูครูจะแต่งเกงตัวละสามร้อย ห้าร้อยเสื้อตัวละสองร้อยก็เรื่องของครูนะคะรวยแล้วแต่งอะไรก็ได้มันสำคัญอยู่ตรงนี้นะคะตรงนี้และทุกอนูเซลล์ของคุณคือหัวใจความคิดและอารมณ์ความรู้สึกของคุณในทุกอนูเซลล์ค่ะถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่พร้อมจะเปลี่ยนแปลงชีวิตค่ะมันง่ายมากค่ะแต่หลายคนแค่ไม่อนุญาตให้ตัวเองเปลี่ยนจริงๆค่ะถ้าครูบอกเราว่าถ้าเรามีชีวิตที่มีความสุขเบิกบานและเรียนรู้พัฒนาตัวเองอยู่ในสถานีความสุขกับครูสิตานะคะตลอดระยะเวลานะคะทุกวันเลยนะคะไม่ถึงหนึ่งปีค่ะคุณจะมีชีวิตแบบที่คุณปรารถนาบ้านที่คุณอยากได้รถที่คุณอยากได้ธุรกิจที่คุณอยากได้หรือไลฟ์สไตล์หรือชีวิตหรือเวลาที่คุณอยากอยู่กับครอบครัวคุณคุณจะได้กลับคืนมาทั้งหมดคุณจะทำมันไหมคะ คุณจะทำมันไหมคะที่รักอีจวงถามค่ะตอบค่ะ ถ้ารู้ว่าการที่เรามีความสุขเบิกบานและลิกละลีอยู่ในสถานีความสุข แล้วคุณจะได้รับผลลัพธ์แบบครูคุณจะทำมันไหมคะ จริงอะ จริงเหรอ จริงเหรอ เออหลายคนค่ะรู้ว่าดีแต่ก็ยังไม่ทำรู้ว่าดีแต่ขอคิดลบนิดได้ไหม ยังไงอยากรู้ลบได้เท่าไหร่ แล้วแต่มึงแล้วแต่มึงนะคะครูสิตาค่ะเปิดสถานีความสุขนะคะมาตลอดนะคะเกือบสามปีโดยที่ไม่ได้สนใจค่ะลูกตาคนนะเพราะรู้ว่าคลิปเราเนี่ยมันไปช่วยคนนับร้อยล้านคนอยู่แล้วไม่ได้ซีเรียสนะคะเพราะว่าเรารู้ว่าหนึ่งเลยเรารอดแล้วเมื่อเรารอดแล้วเราเห็นข้าวเนี่ยมันต้องเททิ้งทุกวันเวลาเป็นล้านจานทนไม่ได้อยากออกมาบอกว่าเฮ้ยมึงมากินข้าวกันเถอะโอชักมากเลยแต่มึงก็อยากไปนั่งขูดถนนกินกันทั้งๆที่เราก็บอกวิชารอดทั้งๆที่เราก็บอกแล้วว่าให้มีความสุขทั้งๆที่เราก็บอกแล้วให้เรียนรู้ทำไมพระองค์ถึงสอนให้คุณเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานครูเชื่อว่าทุกศาสนาสอนเหมือนกันนะคะในทุกศาสนาสอนให้คุณเข้าเรียนคัมภีร์ของทุกศาสนาจริงไหมนั่นคือการเป็นผู้รู้ค่ะ วันนี้ค่ะครูมีวิชาที่เป็นผู้รู้มาบอกเราหลายคนค่ะแต่เราหลายคนก็เลือกที่จะแลบอะเข้าใจคำว่าแรบไหมแลบอะแลบอะปลิ้นอะปลิ้น ออกไปอยู่ในลู่ที่มันไม่ได้ทำให้ตัวเองประสบความสำเร็จออกไปอยู่ในลู่ที่มันทำให้ตัวเองรันทดชีวิตออกไปเองไม่มีใครไล่ทำตัวเองฮัลโหล อีเฟื่องผลลัพธ์ยังไม่ได้มากเลยกล้าบอกคนอื่น อีเฟื่องยังควบคุมตัวเองให้บวกไม่ได้ยังเลยยังปี๊ดแตกอยู่เลยกล้าชวนคนอื่นอีเฟื่องชีวิตยังไม่ไปถึงไหนเลย กล้าที่จะไม่เรียนรู้และพัฒนาตัวเองในขณะที่เราเองเรียนรู้และพัฒนาตัวเองค่ะ ในขณะที่ครูเองเรียนรู้และพัฒนาตัวเองแต่ในขณะที่บางคนบอกทางอ้อม แลบค่ะครูไม่ได้บอกว่าแรดนะคะแม่มดฟังให้ชัดแลบโอเครอแอบอแล ไม่เอกแลบอ่า แลบไม่ใช่แรดโอเคนะคะแลบ แลบไปอยู่ลู่อื่นแลบไปอยู่ในสิ่งที่มันไม่ใช่ซึ่งคุณรู้ คุณเป็นคนฉลาดมากดูคลิปครูสิตาคุณรู้ว่าครูสิตาบอกให้คุณมีความสุขครูสิตาบอกให้คุณบวกขาดครูสิตาบอกให้คุณเรียนรู้และพัฒนาแต่คุณแลบ ออกไปอยู่ในที่ที่คุณ คุ้นชินเองค่ะบางครั้งคุณเองก็คุ้นชินกับเรื่องราวลบๆบางครั้งคุณเองก็คุ้นชินกับเรื่องราวดราม่าบางครั้งคุณเองก็คุ้นชินกับ หนังน้ำเน่าที่คุณเคยดูมาบางครั้งคุณเองก็คุ้นชินกับชีวิตที่ต้องมีความโศกเศร้าโศกาบ้างครูขาไม่ต้องมาห้ามหนูหนูอยากมีความทุกข์ ครูขาไม่ต้องมาห้ามหนูหนูแบบรู้สึกว่าการที่หนูแบบมีความสุขเกินไปคือมันดูโลกสวยเกินไปอยากได้แบบคำหามอะค่ะครูแล้วแต่มึง ไม่ต้องมาถามค่ะว่าทำไมชีวิตถึงไม่เปลี่ยนค่ะเพราะคุณไม่ได้อยากจะเปลี่ยนจริงๆเอาจริงค่ะการมีเงินมีทองเนี่ยมันง่ายอยู่แล้วในกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดไม่ต้องไปสักยันต์ ไม่ต้องไปเปลี่ยนเบอร์โทร พารวยได้ง่ายๆเลยค่ะเปลี่ยนสันดานก่อน เปลี่ยนอารมณ์ความรู้สึกก่อนเรียนรู้ก่อนวันนี้ค่ะอยากจะรวยแต่ไม่อยากเรียนไปไหนก็ไปลูก นะ อยากรวยแต่ไม่อยากเรียนรู้ไม่ต้องทำอะไรคิดง่ายๆอยากทำข้าวต้มอยากทำข้าวต้มข้าวต้มถ้วยหนึ่งคิดว่าไม่มีความรู้ก็ทำได้เหรอคะอร่อยไม่เหมือนกันนะคะ ระหว่างคุณเรียนรู้กับคนที่เป็น คนขายขนมเปี๊ยะกับคุณเรียนรู้กับคนที่ทำข้าวต้มขายโดยตรง และเป็นข้าวต้มเจ้าอร่อยด้วยคุณว่าคุณจะทำข้าวต้ม โดยหนึ่งนะทำเองสองเรียนรู้กับคนทำขายขนมเปี๊ยะสามเรียนรู้กับคนทำข้าวต้มที่อร่อยคุณว่าคุณจะได้ผลลัพธ์ต่างกันไหมคะ คิดง่ายๆเราเป็นคนฉลาดลูกเราจบสูงกับครูสิตาครูสิตาจบม หก คิดได้ฉลาดจะตายเออว่ะทำไมกูต้องไปจำไปเรียนกับคนขายขนมเปี๊ยะเออคิดได้เนาะแล้วทำไมกูต้องเรียนรู้ด้วยตัวเองอ๋ออันนี้เขาเรียกว่าพวกแบบ ไม่รู้จะพูดอะไรอะขอบิดให้สามที เขาเรียกว่าคนแบบ เสียเวลาว่ะ คนเก่งหาวิธีการเองค่ะแต่คนฉลาดก๊อปปี้คนเก่งยีนะก๊อปปี้คนเก่งค่ะคนเก่งเขาทำอะไรกูทำด้วยไม่ต้องคิดเยอะคนเก่งแม่งคิดให้กูแล้วฉลาดคุณตาเป็นประเภทคนฉลาดดังนั้นเนี่ยนะคะ ง่ายๆง่ายๆสบายๆค่ะอ่ะอายุน้อยเลยนะเขาเก่งอะไรดิฉันก๊อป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 คือก๊อปวิธีคิดอารมณ์ความรู้สึกไม่ใช่ก๊อปคือเขาแพ็คของกูแพ็คด้วย no ก๊อปวิธีคิดก๊อปปี้วิธีคิด เป็นผู้รู้ก่อนค่ะไม่เรียนรู้อยู่ที่เดิมค่ะไม่ผ่านการเรียนรู้ไม่จำเป็นน่าจะเป็นเหตุผลที่แบนครูสิตาค่ะไม่รับคนที่ไม่ดูคลิปมหากาพย์ยี่สิบเอ็ดวันคุณจะรับมาเพื่ออะไรขี่คอเหรอ มึงเป็นไรอะสร้างภาระเพิ่มจะเอาคนอื่นมาขี่คอเอาพ่อแม่ญาติตัวเองมาขี่คอดีกว่าค่ะเพื่อ ถูกป่ะวันนี้ครูคะ หนูว่ามีความสุขจากการให้มากกว่าแล้วแต่มึง เมื่อวานสอนให้รักตัวเองหนูมีความสุขที่หนูได้ให้คนอื่นกูรู้กูก็มีความสุขที่กูได้ให้คนอื่นแต่ตอนนี้มึงให้ตัวเองหรือยัง บ้านรถเงินสดนะมึงจ่ายหมดยัง เก็ตปะ อ๋อยังไม่รอด รัดละ อันเนี้ยพูดว่ารัดจริง ระริกะริระริกะริ ไปในเรื่องที่ไม่ควรไปไปเรียนรู้ในสิ่งที่ไม่ควรจะรู้ แต่ไอที่ให้เรียนรู้แล้วสำเร็จคิดไม่ได้งงมากเลยครูงงจริงเอาจริงเอาจริงอะไรก็ไม่รู้งงอะครูเรื่องของมึงขยันงงกับเรื่องที่เป็นประโยชน์ ขยันฉลาดกับเรื่องที่เป็น ไม่เป็นประโยชน์กับชีวิตเช่นเขาว่ามึงกับอีจวง จริงเหรอวะอีสีจริงกูได้ยินเลยหืมกูเกลียดมันจริงๆเลยอีมานีเนี่ยนั่นดราม่าไปใหญ่เก่ง เรื่องนี้เก่งรู้ลึกรู้จริงแต่เรื่องที่จะเปลี่ยนชีวิตทำเป็นไม่อยากเรียนรู้ ครูสอนเรามาสี่สิบเอ็ดวันต่อเนื่องทั้งมีคลิปทั้งเป็นข้อความทั้งคลิปสั้นคลิปยาวไลฟ์สด ไม่เรียนไม่ได้นะสี่สิบเอ็ดวันละรู้สึกแบบ ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่อ่ะครู เหนื่อยเนาะเดี๋ยวขอพักวันหนึ่งเริ่มต้นวันที่หนึ่งใหม่ค่ะ แค่เรียนรู้ยังเรียนรู้ไม่ได้ไม่ต้องทำอะไรค่ะจวงอยู่ที่เดิมยันวันตายค่ะ คิดง่ายๆแค่นี้ไม่ต้องมาถามว่าครูคะทำไมหนูถึงจะเปลี่ยนชีวิตแบบครูไม่ได้มึงไม่เรียนรู้ โอเคเพื่ออะไรอ่ะ เพื่ออะไรอ่ะเขาสอนมาสี่สิบเอ็ดวันมึงเรียนมาสามวันแล้วมึงก็หลุดสามวันหลุดเริ่มวันที่หนึ่งใหม่ค่ะ ไม่ต้องผ่านไปข้อไหนไม่ต้องถามว่าทำไมชีวิตอยู่ที่เดิมค่ะอีชัยไลอยู่ต่อไปค่ะ อยู่ในดงอเวจีแห่งผลลัพธ์ต่อไปไม่ต้องโทษใครมึงไม่รับผิดชอบชีวิตตัวเอง ขยัน ขยัน ขยันขยันแลด โอเคเนาะขยันปลิ้น ปิ้นไปที่มันไม่ได้อะปิ้นไปในที่ที่มันไม่ใช่อะเรื่องไม่เป็นประโยชน์ฉลาดจังเลย แต่เรื่องที่เป็นประโยชน์งงง <laughs> แล้วแต่มึง แค่เป็นผู้รู้ยังไม่ผ่านไม่ต้องไปถึงผู้ตื่นหรอกค่ะเพราะผู้รู้คุณยังไม่อนุญาตตัวเองเป็นเลย จริงไหมการเป็นผู้รู้มึงต้องเรียนรู้ก่อน เอดิสันทดลองหลอดไฟเป็นหมื่นหมื่นครั้ง เรียนรู้ไหมคะเขาเรียนรู้ คุณทำอยู่สามวันไม่ติดช่างแม่งกูไม่ทำแล้ว ทำอยู่สามวันคิดดีอยู่สามวันไม่เห็นได้ผลลัพธ์อะไรเลิกแม่งเลย คิดบวกอยู่สองวันทำไม่ได้ลบลบแม่งเลย สงบปากสงบคำปิดวาจาไม่นินทาชาวบ้านอยู่ห้าวันผลลัพธ์ไม่มากูเลิกแม่งเลยกลับมานินทาเหมือนเดิมเรื่องมึงชีวิตมึง ดีมาสามปีแล้วเป็นคนดีแต่อารมณ์ลบมาสิบกว่าปีเพิ่งเป็นคนดีและอารมณ์บวกมาตลอดเกือบสามปีชีวิตก็แค่พลิกแค่นั้นเองถ้าไม่อยากพลิกชีวิตไม่ต้องทำไม่ต้องเรียนรู้ออกนอกลู่ไปบ่อยๆ ขยันไปเที่ยวน่ะทางช้างเผือกต่อไปค่ะ อังสุมาลินพี่ไม่ว่าอะไรเลยแล้วแต่อัง แล้วแต่อัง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 เจอแก้มาอะไรอีก เดอละเองงงทุกรอบขออนุญาตเข้าเส้นทางกับครูด้วยนะคะ ปีครึ่งที่มึงออกนอกลู่ไปมึงเริ่มต้นเรียนใหม่เนาะ โอเค จะเป็นผู้รู้ต้องเรียนรู้ no way ในขณะที่ครูสิตายังอ่านหนังสือคุณทำอะไรอยู่คะดูหนังน้ำเน่าดูข่าวลบๆในขณะที่ครูพัฒนาตัวเอง up level คุณทำอะไรอยู่คะอยู่ที่เดิมค่ะไม่ร้อนงะไม่เบื่อหรอ ใช้ชีวิตแบบไม่มีผลลัพธ์ไม่เหนื่อยหรอนะ ทางลัดก็มีมันไม่เดินแล้ว จงเป็นผู้รู้เรียนรู้กันค่ะถ้าไม่เรียนรู้ไม่ต้องพูดอะไรไม่ต้องมาบ่นด้วยไม่สนใจค่ะชีวิตมึง อยากเปลี่ยนชีวิตนะคะตอนนี้แม้แต่รองเท้าสักข้างยังไม่มีดูคลิปสิมีปัญญาเม้นได้ก็ดูคลิปสิ เอาเวลาที่จะเม้นว่าตัวเองไม่มีรองเท้าจะใส่เอาเวลาไปดูคลิปกอไปกอมากอมากอไปถ้ามึงมีปัญญาดูเน็ตได้มึงก็เปลี่ยนชีวิตได้ อย่าสำออย จงเป็นผู้ตื่นค่ะเรียนรู้ไม่ใช่เข้าหูซ้ายทะลุหูหมา เข้าหูซ้ายให้มันเป็นตื่นอยู่ในจิตเรียนแล้วเอาเฮ้ยทำได้ง่ายเว้ยมันต้องแบบนี้ไม่ใช่เรียนแล้วอะไรวะ กูพูดอะไรวะกูพูดไทยเป็นไทยมั้งกูไม่ได้พูดไทยคำภาษา กาลิเลโอคำหรือกูไม่ได้พูดไทยคำเป็นภาษาดาวช้างเผือกคำกูพูดไทยทุกคำมั้ง คำว่าเป็นผู้ตื่นคือจงเป็นนักตื่นรู้เอ้ยโหแกง่ายว่ะครูแค่ละบวกขาดมันยากตรงไหนวะมึงบวก มึงลบมาทั้งชีวิตมึงไม่ตายเวลามึงบวกนิดหน่อยนิดหน่อยจะตายห่า บวกตลอดสองปีกว่าชีวิตเอาแบบนี้เอาไหมถามแค่นี้ถ้าไม่เอาไม่ต้องบวกอ่ะวันนี้พูดกันมาเลยอ่ะตรงๆมึงอยากบวกแล้วบวกแล้วมึงออกไปเลยเสียเวลาขี้เกียจเรียกชื่อ ตื่นเป็นนะตื่นคือลงมือทำแล้วตื่นตื่นคือฟังแล้วเก็ตเข้าใจลงมือทำอันนี้เรียกว่าตื่นตื่นแบบหนูตื่นมากเลยครูสุดยอดมากเลยคลิปนี้อันนี้เรียกว่าไม่ตื่นตื่นแต่ปากตื่นแต่ปากลำบากผลลัพธ์ ตื่นจริงผลลัพธ์มึงต้องมีอีสี บางคนดูครูสิตามาสามปียังได้เงินหมื่นกว่าเหมือนเดิมอันนี้เรียกไม่ตื่น อันนี้เรียกไม่ตื่นไม่เปลี่ยนไม่มีผลลัพธ์ นี่ที่ยังมีอยู่ก็ยังมีอยู่ครูแต่สิ่งที่หนูดูครูคือหนูมีความสุขอันนี้เรียกไม่เปลี่ยน เปลี่ยนจริงมันต้องเปลี่ยนทุกด้านค่ะดูครูสิตาครูสิตาเป็นตัวเงินตัวทองตัวฝั่งเพชรค่ะตัวแห่งความสุขตัวแห่งโชคลาภให้กับทุกคนค่ะ จงเป็นนักตื่นรู้ตื่นรู้ลงมือทำตื่นรู้เฮ้ยเก็ตทำ ไม่ใช่คุณพอใจ ก็หนูพอใจแล้วครูที่หนูจะมีเงินเดือนหมื่นหนึ่งให้พ่อแม่เดือนเท่าไหร่ไม่มีพ่อแม่หนูไม่ได้เรียกร้องอะไรโอ้ยอีคนดีสีสยาม พ่อแม่ป่วยทำไงโอ้ยเขามีประกันสามสิบบาทรักษาทุกโรคโลด เกิดพ่อแม่เป็นโรคร้ายไม่เป็นไรแม่ไม่เป็นไรครูพ่อแม่บอกว่าเขาแก่แล้วไปเมื่อไหร่ก็ได้โลดเจริญพรญาติโยมที่มากดไลค์เจริญพรญาติโยมที่มากดแชร์ แล้วแต่ ถ้าคุณพอใจแค่นั้นทำไปเลยค่ะสิ่งที่ครูสิตาเป็นค่ะคือเป็นนักขยับผลลัพธ์ค่ะผู้ตื่นของจริงจะมีผลลัพธ์ ในเมื่อเรารู้ทางลัดระดับโลกที่คนบนโลกนี้รู้แค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ทำไมมึงต้องฝันแค่ตัวมึงเล็กๆและแถวบ้านมึงแถวดอนยายเขียดด้วยเพื่อ ฝันให้มันใหญ่กว่านี้เพื่อประเทศมึงไม่ได้หรอ ไงมันจะตายไงฝันใหญ่แล้วแบบ ความใหญ่มันทับตัวมึงตายหรอ คนอื่นเขาบอกให้หนูฝันเล็กนะครู เออ ก็คนอื่นเขาบอกให้หนูฝันเล็กใครล่ะคนอื่น แล้วเวลาคนประสบความสำเร็จเขาบอกให้มึงฝันใหญ่มึงบอกว่ามึงฝันเล็กก็พอแล้วแต่เลย พ่อแม่มึงไม่ใช่พ่อแม่ครู แล้วแต่เลย เนี่ยคือการเป็นผู้ตื่น ผู้เบิกบานอันนี้สำคัญคือระหว่างทางไม่ว่าคุณทำอะไรคุณต้องเป็นผู้เบิกบาน นึกออกไหมเบิกบานในที่นี้คุณจะยิ้มหรือไม่ยิ้มก็ได้แต่ในหัวใจคุณมันต้องรู้สึกรักเธอแล้วใจก็มีเสียงเพลงให้ใจคืนแข่งบรรเลงลงไป บุกฉันขึ้นมาใหม่หัวใจเต้นแรงเหมือนเก่าไม่ว่าคุณทำอะไร คุณต้องรู้สึกถึงความเบิกบานคุณต้องรู้สึกถึงความเบิกบานคุณต้องรู้สึกถึงความตื่นเต้นคุณต้องรู้สึกถึงโอ้ยมันมีแต่สิ่งดีๆไม่ใช่วันๆจะตายไหมเนาะวันนี้เจ้านี่จะมาไหมเนาะวันนี้จะต้องรอลุ้นอีกกี่นาทีเจ้านี่โทรทวงหนี้กูแล้วจะตายไหมเนี่ยอะไรเงี้ย มึงเข้าใจไหม ในวินาทีในทุกโมงยามของคุณ ให้มันรู้สึกถึงเรื่องราวดีๆเสียบ้าง มันจะได้ดึงดูดเรื่องราวดีๆเวลาทำอะไรเชื่อว่าสิ่งดีๆมันจะเข้ามาเสียบ้าง ไม่ใช่ว่ามันอุ๊ย ตาซ้ายเต้นสวยแล้วกูตาขวาสวยชิบหายเลยทีนี้จิ้งจกทักกูไม่ออกจากบ้านแล้ว วันนี้ยังไม่ได้เปลี่ยนเบอร์โทรเลยตายหาเฮ้ยวันนี้ลืมก้าวขาซ้ายออกจากบ้านสวยจังวันอะไรของมึง ไม่ว่าทำอะไรหมุนตัวหมุนซ้ายหมุนขวาหมุนด้านหมุนหลังเจริญรุ่งเรืองเฟื่องฟูไม่รู้จักจบจากสิ้นทำอะไรก็มงคลทำอะไรก็เฮงก็ปัง พูดไปสิ เออไม่ใช่ทำอะไรก็สวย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  ตบปากฉีก เรียนรู้มาจริงๆหรือเปล่า คำว่าผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานมันเป็นแบบนี้อันนี้คือสิ่งที่ครูเข้าใจ ครูถ่ายทอดจากสิ่งที่ครูเป็นครูไม่ได้ถ่ายทอดจากทฤษฎีใคร ใครจะตีความหมายอื่นเรื่องของคุณแต่ดิฉันจะตีความหมายนี้โอเคเอาที่ดิฉันเบิกบานเพราะนี่ดิฉันสอนโอเค ครูเชื่อตลอดว่าสิ่งดีๆมันเกิดขึ้นกับครูแล้วมันก็เกิดขึ้นจริงครูรู้สึกตลอดในทุกๆก้าวย่างของครูค่ะคือความเจริญมันเติบโตตลอดเวลาค่ะครูเชื่อเสมอค่ะว่าครูเจริญเติบโตแบบไม่มีที่สิ้นสุด infinity ค่ะครูเชื่อว่าสิ่งที่ครูทำทุกอย่างค่ะครูฟ้ารู้ดินรู้ ครูเป็นคนดีและครูไม่ได้เป็นคนดีเพื่อตัวครูและครอบครัวครูแต่ครูเป็นคนดีเพื่อโลกใบนี้นะ ฉะนั้นเป็นอะไรก็ได้ เออฉะนั้นเป็นอะไรก็ได้แต่งตัวแบบไหนก็ได้ไม่เป็นไรแล้วแต่เราเปลือกมันไม่สำคัญเท่าหัวใจและความคิดความรู้สึกของคุณค่ะ ถ้าวันนี้คุณเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานจริงคุณจะมีผลลัพธ์ค่ะ ตลอดเวลา ถ้าคุณไม่มีผลลัพธ์ตลอดเวลาก็แปลว่าลองเช็คสิคะเป็นผู้รู้หรือยังเนาะ เป็นผู้ตื่นหรือเปล่านะหรือฟังแล้วก็ชินชาคุ้นชินอ่ะครูก็สอนเดิมๆ ถ้ากูสอนเหมือนเดิมแล้วทำไมผลลัพธ์มึงไม่เปลี่ยนล่ะ ถ้าความเบิกบานมันไม่สำคัญแล้ว มึงได้ผลลัพธ์อะไรบ้างล่ะอัปเดตให้ฟังหน่อย การเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานมันแค่นี้มันไม่ได้ยากค่ะอันนี้สำหรับที่ครูสิตาทำนะใครจะทำหรือไม่ทำเรื่องของคุณชีวิตคุณไม่ใช่ชีวิตดิฉันพ่อแม่คุณไม่ใช่พ่อแม่ดิฉันครอบครัวคุณไม่ใช่ครอบครัวดิฉันคุณจะเป็นคนไทยที่ จะสร้างผลลัพธ์ระดับโลกหรือไม่ก็เรื่องของคุณไม่ใช่เรื่องของฉันฉันจะเป็นคุณจะเป็นหรือไม่เป็นเรื่องของคุณสอนแล้วฟรีเพราะฝันเรื่องของมึง ใครอยากว่าว่าไป อ่ะเชิญพ่นลบให้น้ำลายกระเด็นใส่หน้ามึงต่อไปกูไปสร้างผลลัพธ์ใหม่โอเคนะอีจวง Don't care Don't care เรื่องลบเตะให้ไว เรื่องดีเด้งใส่ เด้งรับโอเคเรื่องลบเตะให้ไวเรื่องดีแล้วเด้งใส่เด้งรับช่างมัน ชีวิตเกิดมาครั้งเดียวตายครั้งเดียวกลัวหาอะไรความตายต้องกลัวมึงใช้ชีวิตให้สุดๆทุกวันดิ มึงใช้ชีวิตแบบวันนี้คือวันสุดท้ายของมึงสิ แล้วมึงทำหน้าที่มึงเสร็จหรือยังในฐานะที่เจอกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูด อาจจะไม่ใช่ครูที่พูดเพราะอาจจะไม่ใช่ครูสายปากหวานอาจจะไม่ใช่ครูสายหัวสูงเพราะจบต่ำ อาจจะเป็นครูที่ดู บ้านๆแต่ผลลัพธ์อภินิหารนะจ๊ะ ชอบก็ทำไม่ชอบไม่ต้องทำเพราะว่าสอนฟรีนี่คือโปรแกรมฟรีค่ะกับหกจิตปรับใจสร้างผลลัพธ์ใหม่ในเก้าสิบวันกับครูสิตาค่ะและมันไม่ใช่ผลลัพธ์เล็กๆด้วยหลายคนพลิกชีวิตอย่างอัศจรรย์ใจจากโปรแกรมนี้ค่ะมีนักครูมาไลฟ์สดแล้วเป็นข้อความค่ะตามฟังตามอ่านตามเรียนเอาเองเพราะชีวิตคุณจะเรียนหรือไม่แล้วแต่คุณค่ะสอนฟรีส่วนใครนะคะอยากจะเจอครูสดๆนะคะในวันที่เก้าเดือนเก้า สองพันสิบเก้านะคะเก้าเดือนเก้า สองพันสิบเก้านะกับปิดหนี้ขยี้รวยนะคะการตลาดเหนือมนุษย์ที่สุดของโลกครูทำอย่างไรเจ็ดเดือนถึงนำพาธุรกิจสู่ร้อยล้านโดยไม่ได้ยิง ad โฆษณาค่ะเป็นเนื้อหาเวอร์ชัน ห้าจุดศูนย์ จี นะคะในยุคใหม่ล่าสุดนะคะ คุ้มมากค่ะสี่ชั่วโมงค่ะมีพี่ๆเรามาสอนธุรกิจสองชั่วโมงนะครูสิตาสอนสองชั่วโมงนะคะในวันที่เก้าเดือนเก้า สองพันสิบเก้านะคะราคาคอร์สจาก ห้าหมื่นเก้าพัน บาทโปรโมชั่นอยู่ ห้าพันเก้าร้อย บาท add ไปที่ ไลน์ แอดโค้ด underscore สีตาค่ะส่วนการดำรงสติให้คงอยู่นะและยอดเยี่ยมตอนนี้ครูสิตาเปิดคอร์สนั่งสมาธิอย่างไรนะคะให้เป็นอัจฉริยะนะคะเป็นคอร์สการกุศลเงินทั้งหมดนะคะร่วมสมทบนะคะซื้อที่ถวายวัดโยนกนครนะคะโยนกนครตอนนี้รวมๆกันได้เกือบสามไร่แล้วนะคะใครที่อยากร่วมบุญนะคะก็ตามจิตศรัทธานะคะเริ่มต้นที่เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทมากขึ้นกว่านี้ก็ทำได้นะคะจะโอนมา เก้าแสนเก้าล้านแล้วแต่คุณนะคะ add ไปที่ ไลน์ แอดโค้ด underscore สิตานะคะเรียนฟรีนะคะ เขาเรียกว่าเป็นคอร์สการกุศลนะคะปีนี้นะคะถวายที่ให้กับโยนกนครทั้งหมดเลยใครร่วมทำก็อนุโมทนาบุญด้วยใครไม่ร่วมแล้วแต่คุณใครคิดว่าเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทยังแพงไปเรียนฟรีให้ได้ผลลัพธ์ไว้เลยเรียนฟรีไม่ได้ผลลัพธ์อย่าอย่าสะเอะไปลงคอร์สแคมป์สัมมนาครูสิตานะคะอย่าไปพร่ำบ่นในคอร์สนะคะก็บอกตั้งแต่แรกว่ายกมือไหว้เลย นะคะอย่าลงคอร์สแคมป์สัมมนากับครูสิตาถ้าเรียนฟรีไม่ได้ผลเพราะเงินคุณไม่ได้ทำให้ดิฉันรวยขึ้นค่ะแต่วิชาของดิฉันจะทำให้คุณรวยขึ้นต่างหากโอเคนะจนกว่าจะเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ขอตัวไปช็อปต่อค่ะ Love you.